ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่า เมื่อเรามีอาการปวดจากกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น เมื่อไหร่เราควรจะประคบร้อน และเมื่อไหร่ที่เราควรจะประคบเย็นครับ วันนี้ผมมีคำตอบครับ
รูปแบบของอุปกรณ์ที่ใช้ในการประคบร้อนนะครับ ก็มีทั้งแบบตั้งแต่โบราณเลยก็คือเป็นรูปแบบของกระเป๋าน้ำร้อนนะครับ ที่ใส่น้ำร้อน หรือแบบสมัยใหม่ที่เป็นลักษณะของแผ่นร้อนไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวที่เป็นแผ่นเป็นถุงกระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยความร้อนก็จะค่อยๆลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัย ส่วนแผ่นร้อนไฟฟ้านั้นเนี่ยจะให้ความร้อนที่ยาวนานกว่าและมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการใช้นี่อาจจะต้องค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้อาจจะคุ้นเคยกันนะครับ เราเรียกมันว่า Cold Hot Pack ครับ ซึ่งสามารถที่จะทำเป็นแผ่นความเย็นหรือแผ่นความร้อนก็ได้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ให้ความเย็นอย่างง่ายๆครับ ก็คือการใช้น้ำแข็งนะครับ ใส่ในถุงซิปล็อกนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำไปนะฮะในอัตราส่วนน้ำแข็งกับน้ำนะครับ ครึ่งๆนะครับ ก็สามารถที่จะให้ความเย็นได้ดีเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือความเย็นนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะห่อผ้าก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ร้อนหรือเย็นเกินไปนะครับ ลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บครับ ความร้อนเนี่ยทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมาะกับบริเวณที่บวมอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้บวมเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะลด การหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้ดีครับ เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่กล้ามเนื้อมันตึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะคลายกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับอาการปวดที่ไม่รุนแรงครับ ไม่เป็นหายๆหรือว่าเป็นมานานแล้ว เป็นอาการปวดแบบเมื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะวางนะฮะความร้อนเนี่ยประมาณ 20-30 นาทีครับ ระดับความร้อนที่พอเหมาะก็คือระดับที่เราสามารถทนได้สบายๆครับ ส่วนความเย็นจะทำให้หลอดเลือดหดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะลดความบวมได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ เหมาะกับอาการปวดที่เป็นแบบเฉียบพลันนะฮะ รุนแรงนะครับ หรือมีลักษณะการอักเสบชัดเจนนะฮะ ก็คือการอักเสบเนี่ยก็จะมีเรื่องของปวด มีความบวม มีความแดงร้อนพวกนี้นะฮะ แล้วก็หรือว่าปวดตลอดเวลากลางคืนก็ปวดนะครับ อยู่เฉยๆก็ปวดพวกนี้นะฮะ เคลื่อนไหวลำบากนะครับ พวกนี้เนี่ยเหมาะกับความเย็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ความเย็นเนี่ยวางได้ 20-30 นาทีครับ ระดับความเย็นก็อยู่ในระดับที่สามารถทนได้ไม่ทรมานครับ ทั้งความร้อนและความเย็นก็มีข้อที่พึงระวังครับ โดยเฉพาะบริเวณที่ระบบความรู้สึกลดลงนะครับ หรือเรามีอาการชาครับ เพราะว่าทั้งความร้อนและความเย็นเนี่ยนะฮะ ตรงบริเวณที่เรามีความรู้สึกน้อยเนี่ย มันอาจจะร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไปครับ แล้วก็เกิดการทำลายเนื้อเยื่อหรือผิวหนังบริเวณนั้นครับ แล้วก็บริเวณที่มีแผลเปิดครับ ก็อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ ส่วนความร้อนก็จะพิเศษนิดนึงครับ ก็คือตัวความร้อนเนี่ยบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่อมะเร็งครับ มันอาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ครับ